เรื่องนี้มันควรพูดไหม มดดำฉุนหนักติงโมอมีนาไม่ควรพูดเรื่องนี้ หลังจากที่มีข่าวพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยอย่างกระทันหันและต้องเข้ารับการรักษาตัวโดยคุณหมอสั่งพักงานเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนล่าสุดค่ะทางด้านโมอมีนาเพื่อนสนิทได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์โดยเธอได้บอกว่าป่วยเป็นมะเร็งที่กล้ามเนื้อหัวใจระยะที่ 2 และ 3 ตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วพบชิ้นเนื้อขนาด 12 เซนติเมตรซึ่งตำแหน่งอยู่ด้านบนบริเวณหัวใจโดยมีการให้คีโมมาแล้ว 5 ครั้งผลการรักษาขนาดชิ้นเนื้อเล็กลงและเธอยังได้อัปเดตต่อว่าอ๋อมอรรคพันธ์เข้ารับการผ่าตัดในวันนี้ส่วนเรื่องจะไปเยี่ยมก็ต้องรอให้เจ้าตัวอนุญาตล่าสุดค่ะทางด้านมดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังได้เปิดใจผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่สำหรับกรณีของดาราสาวโมอมีนาที่ให้สัมภาษณ์โดยเปิดเผยอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์โดยมดดำได้บอกว่าที่ผ่านมาคุยกับอ๋อมตลอดขณะจะอ่านข่าวเขายังต้องส่งไปบอกอ๋อมก่อนเลยว่าฉันจะอ่านข่าวแกนะแต่โมอมีนาไม่ควรเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องความเจ็บป่วยของเขามาเปิดเผยเพราะเจ้าตัวเขาอาจจะไม่อยากให้รู้อยากให้จำตอนภาพที่เขายังแข็งแรงอยู่มากกว่าหรือควรให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเป็นคนออกมาแจ้งออกมาพูดเองจะดีกว่าตอนนี้ก็อยากให้อ๋อมพักฟื้นดูแลร่างกายให้เต็มที่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ